ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรากลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับ Net EduYoung Thailand Ambassador นะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเน็ตก็เลยอยากจะมานำเสนอ slang word ของออสเตรเลียนะครับ ที่ชาว Aussie เขาชอบใช้กันได้มี quiz game มาให้ทำกันนะครับ เพื่อนๆลองดูว่าใน 10 ข้อนี้เพื่อนๆได้กี่คะแนนนะครับ
ข้อที่ 1 breakfast slang word คือ คำตอบนะครับก็คือข้อ A brekkie นั่นเอง ข้อที่ 2 afternoon slang word คือเฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อ B arvo ข้อที่ 3 คำว่า dinner slang word คือ เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อ D tea ข้อที่ 4 คำว่า food slang word คือเฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อ A tucker ข้อที่ 5 friend slang word คือ เฉลยนะครับคำตอบคือข้อ A mate ข้อที่ 6 คำว่า no problem slang word คือ เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อ A no worries ข้อที่ 7 คำว่า beer slang word คือ เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อ C coldie ข้อที่ 8 คำว่า McDonald slang word คือ เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อ B Macca's ข้อที่ 9 คำว่า great slang word คือ เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อ D beauty ข้อที่ 10 คำว่า Australia slang word คือ เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อ A Australia
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนใน 10 ข้อนี้ได้กี่คะแนนกันเอ่ย เอาเป็นว่าไหนๆถ้าเพื่อนๆมาที่ออสเตรเลียแล้ว รู้ slang word พวกนี้ไว้บ้างก็ดีนะครับ ส่วนของสิ่งของที่จำเป็นนะครับ ควรจะพกอะไรมาบ้าง สิ่งแรกนะครับที่เพื่อนๆทุกคนควรมีนะครับ นั่นก็คือตัว travel card นั่นเองนะครับ เพื่อนๆลองไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ตามธนาคารได้เลยนะครับ รับสิ่งของอย่างที่2นะบัตร Opal Card นั่นเองครับทุกคน เพราะว่าบัตร Opal Card เนี่ยเดินทางได้ทั้งเมืองในซิดนีย์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น railway นะครับ train หรือว่า bus หรือว่าเฟอร์รี่เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้นะครับที่สนามบินนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเติมเงินขั้นต่ำครั้งแรกนะครับ อย่างน้อย 35 AUD นะครับต่อมาอย่างที่3นะครับคือ credit card นั่นเองครับ แต่เพื่อนๆอาจจะต้องบอกที่บ้านเอ้ยช่วยดูบิลหน่อยนะว่ามันมาหรือเปล่ามาหรือยังอะไรอย่างงี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะโดนเรียกเก็บดอกเบี้ยโดยไม่รู้ตัวนะครับสำหรับอย่างที่4นะครับ cash หรือเงินสด ว่ามันจะมีร้านอาหารไทยบางร้านเนี่ยจ่ายด้วยเงินสดหรือ cash เนี่ย เพื่อนๆจะได้ discount ด้วยนะ ร้านอาหารบางร้านเนี่ย ถ้าเราจ่ายด้วยเงินสดจะไม่โดน surcharge อย่างที่ 5 นะครับเป็น universal adapter ของอย่างที่ 6 ที่เพื่อนๆควรพกมาด้วยนะครับนั่นก็ power bank ที่ 7 นะครับ Tumbler นั่นเอง หรือกระบอกน้ำนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าน้ำที่เนี่ยราคาแพงมากเพื่อนๆ มันจะตกอยู่ที่ประมาณ 50 บาทถึง 80 บาทไทยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะ save เงินในส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปเติมน้ำได้นะ ของอย่างที่ 8 นะครับ ยาสามัญประจำบ้านครับเพื่อนๆ การที่เราไปหาหมอที่นี่เนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นยาสามัญประจำบ้านทั่วไปเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยพกติดตัวมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดหัว ยาแก้ไอยาแก้หวัด 9 นะครับที่เพื่อนๆควรมีติดตัวไว้นะครับ นั่นก็คือ sunglass หรือแว่นตากันแดดอย่างนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆที่ 10 นะครับ sun cream หรือว่า ครีมกันแดดนั่นเองนะครับแดดมันแรงมากนะครับทำให้ผิวเราอะ แบบแสบคันได้เลยนะ แต่ถ้าทุกคนคิดว่าเอ้ยพกมามันจะหนักนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปซื้อที่ Chemist Warehouse คือที่เนี่ยเหมือนเป็นแหล่งรวมขายพวกแบบยาเวชภัณฑ์นะครับราคาถูกมาก ไม่เน็ตถึงเลือกเอเจนต์ EduYoung Thailand ชื่อ background ของเอเจนต์ดีมากเลยครับ ชื่อเสียงดีมากได้รับรางวัลการันตีติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะครับ ตอบคำถามตรงประเด็นนะครับ แล้วก็คอยตอบคำถามเด็กทุกคนเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ ไม่เทเด็กเลยครับ นอกจาก EduYoung Thailand เนี่ยจะมีสำนักงานตั้งอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ อย่างในกรุงเทพนะครับที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ยังมีสำนักงานตั้งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียด้วยในซิดนีย์แล้วก็ในบริสเบนนะครับ เนี่ยวันนี้เนก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปดูที่ตั้งของ EduYoung สาขาซิดนีย์กัน
จากที่เราอยู่ตรงฝั่งโรงเรียน ILSC นะครับก็ให้เพื่อนๆข้ามถนนมาที่ฝั่งตึก Queen Victoria Building เลยนะครับจากนั้นก็เดินเยื้องมาทางขวาหน่อยนะครับแล้วก็เดินตามถนนไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆเดินมาจนเจอร้านขายเบอร์เกอร์ Hungry Jack อยู่ตรงหัวมุมนะครับก็ให้เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ตรงถนน Pitt Street นะครับและเดินไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจอตึกอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับตึกจะอยู่ข้างๆกับร้าน Tobacco Station ครับตึกเลขที่ 250 นะครับตั้งอยู่ที่ถนน Pitt Street นะครับสำนักงาน EduYoung Sydney ของเราเนี่ยอยู่ที่ชั้นหนึ่งนั่นเองครับ
เมื่อเพื่อนๆขึ้นมาถึงชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าห้อง 108 เห็นไหมครับ EduYoung Sydney 108 ให้เลี้ยวขวานะครับ เราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงทางแยกอันแรกนะ เลี้ยวขวาต่อนะครับ แล้วก็อยู่ที่ห้องสุดท้ายครับ EduYoung สาขาซิดนีย์ นี่ห้อง 108 EduYoung Sydney
สุดท้ายนี้นะครับเนี่ยนอกจากเนจะได้ภาษาอังกฤษที่พัฒนาขึ้น และยังได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ได้มาใช้ชีวิตที่ไม่สามารถหาได้ในเมืองไทยด้วยครับ ตอนนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปอยู่นะครับแล้วก็สนใจนะครับหรือว่าอยากจะมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับพี่ๆทีมงาน EduYoung Thailand ทุกคนได้เลยนะครับ
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.